นี่ เอาไปเห็นหน่อไม้ออกได้โลดเมื่อกี้มีเห็นหน่อไม้ออกไม่ได้ เยี่ยม เวลาดีนี่ ของเฮา
เต็มกระตา
หามาได้
เต็มกระตาเลย
ผู้ซ้อมหน่อไม้ หน่อไม้อะไรกันเนาะ
นั่งลงลูก โดย แดงชะลอ
ฮัลโหล
สบายดีแน่ลูกสบายดีแน่
สบายดีสบายดี
ผักหอมกะปุยามพ่นสาวผู้ไทยเอ็ดนานแบบนี้นะ มีอันนั้นเด้อทุกคนเอ้ยมันมีเปยแล้วก็มีตายพร้อม มื้อนี้ได้กินข้าวต้มหน่อไม้ ปลาแห้งแล้วก็ทอดไข่ให้เด็กน้อยแจกขี้สูบ
ไม่ได้ไปกิน
เอาเลย
อาหารแลงเฮาแล้วมื้อนี้
เอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อทางประเทศพังลาวและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยเด้อ มื้อนี้ก็สาวผู้ไทยก็มาซับหญ้าโซนแล้วก็มาเลาะเบิ่งโซนทุกคนมากับลูกชาย
สบายด
แล้วก็เลาะหาหน่อไม้เลยเนาะเบิ่งเพิ่นก็ถือหน่อ
ี
มาซับหญ้าคือกัน เลาะหาหน่อไม้หน่อมันเลยเอามากิน เอาก่อนอื่นสาวผู้ไทยก็ขอขอบใจหลายๆเด้อเพื่อพวกเฮามาเบิ่งสาวผู้ไทยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยเด้อทุกคนเด้อไปหาหน่อไม้เฮาหาเลาะเบิ่งโซนเลย แล้วก็เห็นหน่อไม้ทุกคน ลิเอาหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ไล่ออกตามแคมโซนนี่เริ่มออกแล้วแหละไม้ไล่เลยฝนตกลายเลย
แม่ นี่ ให้นำไม้น้อย
ไม่น้อย อ่ะลูกเอาไปเชอ
ไม้น้อย
กระตา
โอ้คันนึงกันเลย โอ้ยทำไม ว่าเอาไปเยอะ ว้าวน้ำว้า ว่าน้ำ แต่เก้าเฮาไม่ได้บอลอาบน้ำเฮามาอาบน้ำฮันนี่เลยเนาะ
หาเลาะตามห้วยอะไรไป
แต่เก้าเฮาไม่ได้บอลอาบน้ำเฮามาอาบน้ำฮันนี่เนาะ
ดงเหี่ยวเขาก็เอามันนี่
ไม่เอาอีอันนึงมานะ เอาอีอันนึงนะแม่
มันช้อนกัน อยู่พื้นนี่ก็ได้
แม่เห็นเปล่าเห็น
หน่อไม้เห็นเหวหมดแล้ว
โอ้ยไม่ลายลีแบบเดียวนึง เดี๋ยว
หน่อไม้บุ่ง
ไม่นี่นี่
นะ เอาเลยหมดลายเลยนะ หักเอา หักเอาโลดมันมีครบแล้ว
มานี่ มา
เอาเลย รับได้ฮู้ปื้อ
ได้ลายเนาะมาแป๊บเดียวกัน
พุ่นอยู่พุ่นอีกพุ่น
เดี๋ยวป้า เอาเดินไงเนี่ยป่ะ
เอา พุ่นไปหอดพุ่นเลย ดอกหาหน่อไม้ โอ้น้ำใสเย็นขนาดเลย
ทำไมทำไมหนึ่งอ่ะ ทำไมหนึ่งคน ทำไมหนึ่ง
เห็นบ่ลูก เอาเห็นเลย เอามาก่อนหน่อไม้ก็ยังมืดๆ สับรัวๆเลยทุกคน หน่อไม้ไล่ เพิ่งแต่ไม่ได้มาหาทาง เปิด
หากระมาหาหน่อไม้ โอ้หน่อไม้ดงใหญ่ก็ได้
ป้าโตเจ้านี่ดู
เอาก็เอาให้นะเห็นใหญ่ก็เอา
ป้า ไก่เต็มกระตาเลยรอหาอีกหน่อยหนึงเนาะ
ในหนึ่งละเวลมาเลย
เพิ่นก็สิซับปื้อเอาซับ เช้าแห้ง <laughs> ได้แห้งเพื่อเจ้า มักปื้อซับหน่อไม้ ได้เสย <laughs> หลายเติบได้เพิ่นก็หาซอยไปย่างเราไปหาพุ่นอีกหน่อยหนึงไป
แค่นี้เราโดนหนึ่ง แค่นี้อันหนึ่งอ่ะ
เห็นบ่
เนี่ย เนี่ย
ได้แล้ว
หาดิ
<laughs>
เนี่ย
ไปเอาไปเจอกระตา ก้อนหินหลายเนาะ สับนอนรัวๆเลย ออกลายอยู่ได้ปลาตัวนี้ หน่อใหญ่ๆนี่ เพิ่นไปหาบกระตามาแต่พุ่นกระตาปะเอาไว้บักไกลๆบ่เพิ่นไปเอาเพิ่นว่าช้างเมื่อยๆอยู่ นี่ทุกคน หน่อไม้ ได้หน่องาม หาไปแห้งโมนไป แม่ชอบรู้ที่วันนี้แม่ได้ดู นี่
ไปได้ดิ
เต็มกระตาเลยทุกคน
ไม่ยอมมาพี่
เมื่อยปะ
ไม่
หมดก็ลายทุกคนเลย หมดน้ำไม่ไหลนี่ลูกนะ นั่นลูก เอาลูก แม่กองไว้ เพิ่นเป็นผู้ซับหน่อไม้แน่เลยกะ เก็บเอาหน่อไม้ไปเชกตาแม่หาแน่ อาญะอยู่ได้ ยังอยู่โกง ว่าอยู่มือแล้วเห็นลายเรียรอ อ่ะเอาวันนี้มือแล้วบัดนี้ ต่อหมดอ่ะ เอา จับกกมันดอ นี่เด้
อืม
เมืองลาลายคุณแน่
นี่ ไล่เลยบาทนี้นะ เพื่อทางออกอะไรนี่ นี่แม่นี่ ยังปักเนื้อ โอ้ บาทนี้เอาหน่อไม้วู หน่อไม้ออกได้เลยแบบนี้เห็นหน่อไม้ เอื้อเอื้อเอื้อ นี่ เอาไปเห็นหน่อไม้ออกได้โลดเมื่อกี้มีเห็นหน่อไม้ออกไม่ได้ เยี่ยม เยี่ยม ได้ลายดีนี่ ของเฮา
เต็มกระตา
หามาได้
เต็มกระตาเลย
หาไม่ได้เนาะ มาวันนี้กะ จะลงแล้วเนาะ
เดี๋ยวกลับเฮามัน
กับเฮา
พุ่น ยางบุป่าเป็นต้นนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นป่าเป็นต้นของเราเองเลย แถวถึงพี่ก็เยอะหกๆเนี่ย
ไปไปไป
เบิ่งเด้อ
ทางกลับกลับกลับ
เกาะเด้อ เบิ่งน้ำเกาะเองเด้อ
เดินกลับเนาะ เดินกลับแต่ส้นมันต้นห้าหน่อไม้ก็ลายเนาะ หน่อไม้ได้ลายหน่อไม้หน่อไม้นะ ได้ลาย ลายเฮาแบกจนมาฮอดอันนี้เลยอ่ะ ฮอดก็คือแล้วเนาะคือถึงสุดเลยเนาะส่วนเป็นต้นเฮาเนาะ
โอ้ยยางไปทางเลยกาเอ้ยหกอะไร
ประมาณนี้
หกเป็นต้น ยางบุไปตามเป็นต้นนี่แหละ
บุเส้นเป็นต้นเนาะ มีบุเพอกับได้แต่บุส้นเป็นต้นแหละบุเปอร์ไม่ได้เนาะ
มาฮอดเลย
อู้ ลายหน่อไม้ ลายผู้หากะเก่งเหมือนกันได้ผู้หากะ <laughs> ผู้หากะเก่ง เด็กน้อยกะเก่งเหมือนกันหน่อยเนาะ เก่ง ไอ้ก็ลายเขาหาเนาะ ลายดีค่ะคุณกะบัดนี้ก็มาซ่อมเนาะบัดนี้ก็เป็นเครื่องแล้วเนาะบัดนี้ก็ มา ซ่อมหน่อไม้ นี่ ผู้ซ่อมหน่อไม้ หน่อไม้อะไรเหมือนกันเนาะ
นั่งลงลูก โดย แดงชะโน
ฮัลโหล
สบายดีแน่ลูกสบายดีแน่
สบายดีสบายดี สบายดีดินเปอร์เปอร์หักนะ หัก
แต่
แต่นะ หน่อไม้ใหญ่เนาะ นี่หน่อไม้ใหญ่ของเขานี่นี่นี่หน่อไม้ใหญ่ของเขา ใหญ่สุดหานี่เลยเด้อ
เพื่อเอาเพื่อเอาตัวนะเพื่อเอาตัวนะ
ค่อยเอา
เจ้า
ค่อยเอานี่ นี่หน่อไม้ ค่อยเอา
เสื้อยางเด้เสื้อยาง ดังไผ่ต้มน้ำไม้ทุกคน สวัสดีเด้ออยู่ดีมีแฮง บ่าวไทยน้อยกับแม่เพิ่นไปหาหน่อไม้ ได้ลายบ่ไอ้
ลาย ลายอะไร
ยุงมีห้ามจ้ะบ่ไป
เมียเอา แบบอันถ่ายยาวหนุ่งอะ มาเสิร์ฟได้
ยุงมีเฮามันบ่
แบ่งทีมกันเนาะผู้หนึ่งดังไฟ ผู้หนึ่งกับ
ตอบหน่อไม้
ส้มน้ำไม้
ขึ้นไปหา
ดินเลิศเนาะผู้นี้ไม่ได้เว ผู้อื่นเอ็ดเวเบิดได้แต่เพิ่นเนาะแม่เนาะ ได้แต่เพิ่นเอ็ดเว ได้แต่ดิ้นเลิศจะว่าไงว่าไงดิ้นเลิศผู้เดียวอ่ะ ไม่ได้มูดิ้นนำได้เนาะ เพิ่น โอ้ยเกือบล้มนะ เกือบลงฮะ สนุกว่ะ
เกิด
มนนะ
หุ่น
มนนะ ไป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 ดินต่อดินต่อ ดินต่อเล่น เอาดินต่อเล่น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 ไปเสื้อไปเสื้อ
ทางมอแล้วก็เยอะมาเบิ่งงานพักห้องทุกคน นี่พักห้องของ ไม่ได้ฮดตั้งแต่เริ่มปลูกเลยฮะก็ฮดช่องซ้ำเธอทุกคนวิทย์นั่นนะชาวไทยไม่ได้ฮดเลย มีแต่นั่นฮด <laughs> มีแต่พ่นฮดเด้อ คนน่ะ คนน้อยก็คิดเลาะตอนค่ำ ลกยากะแล้วแต่พ่นทุกคนฮดเธอ ร้านผักโบเขากะ เป็ดซาวผู้ไทยนะ5 โตทุกคนชาวไทยขึ้นผูสุดก่อนนี่ขึ้นภูลงมาเจอหาเป็ดมีเห็นทุกคนเลย เป็ดเซเขาเจ้าหลักเป็ดชาวผู้ไทยยังเหลือแต่ช่องโตนี่แหละที่เขาเจ้าไม่เอานะเพอช่องโตเนี่ยเป็นโตน้อยเด้ทุกคน ช่องโตนี่เป็นตัวน้อยตัวผู้เขาเอานะมืดผู้มืดแม่เลยทุกคน3 โตมืดตัวผู้มืดผู้มืดแม่เลยแหละตัวเขาเอานะ3 โต เขาเอาไปกินนะทุกคนแต่ชาวไทยไม่รู้จักว่าเพื่อเอาเขาเจ้าหลักเอาเมื่อชาวไทยขึ้นผูนะ ลงมาก็เลยแต่ช่องโตนี่แหละ ผักหอมกับปุยามพ่นชาวไทยเอ็ดนานแบบนี้นะ มีอันนั้นเลยทุกคนเลยมันมีเปยแล้วก็มีตายพร้อม คันชื่อเฮาแบบหวานเชอขี้ดินนานธรรมดานะ อันนั้นเบิดทุกคนเลยมันเปื่อยเบิดเลย ขนาดนี้ก็ยังจะเปื่อยอยู่ทุกคนนี่วาง บางบ่อนมันเปื่อยกะยังพอได้กินอยู่ผักหอม ยามนี้ปุหญ้าได้ผักหอมลกหญ้าออกมันก็หึงเลยไม่ได้ลกหญ้าออก มื้อนั้นเขาหลักเป็ดชาวไทยหลักผักหอมไปพร้อมถูกเลย ทางผักหลักทางผักหอมหลักทางเป็ดไป พอดีเอาไปซื้อลาบเป็ดได้แหละเอาไปซื้อก้อยเป็ดได้แหละผักหอมเนี่ย คักอะไรเขาเอ็ด เพิ่นชาวไทยมีกล้องวงจรปิดทุกคนเออคันได้กล้องวงจรปิดนี่รู้จักว่าเพิ่นเป็นคนหลักนะเป็ดชาวไทยนะ ชาวไทยเพิ่นชาวไทยมีกล้องวงจรปิดก็เลยรู้จักว่าเพิ่นเป็นคนหลัก ทุกคนเลยเสียดายเสียดายเลยได้เป็ดนะมืดผู้มืดแม่ชาวไทยเลี้ยงมาก็ได้ประมาณ 3-4 เดือนเลยทุกคนในชาวไทยเลี้ยงนะเลี้ยงแล้วก็แย่งแย่งอย่ากินก็ไม่ได้กินทุกคนเพราะว่าเลี้ยงเยอะมันเอาแม่แพ้ลูกนะเยอะมันแพ้ผืนเยอะมันไล่ๆโตชาวไทยก็ซื้อเอาดอกเป็ดนะ5 โตซื้อเอาแต่มันยังน้อยๆอย่างเรื่องๆน้อยๆนะมันหักก็ออกทำอีแต่ชาวไทยก็ซื้อเอาเอามาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจนเท่ามันใหญ่ จนมืดผู้มืดแม่ทุกคนมันเกือบไข่เลยตัวแม่นะก็จนเยอะไข่และตัวแม่นะก็ กำลังเยอะไข่นะแล้วเข้าก็เอาไปก่อนยังเหลือแต่ช่องตัวน้อย เสียเจออยู่ได้ทุกคนเรื่องเสียเจอนะแต่ว่าไอ้เรื่องสามารถเซไปแล้ว ก็เลยย่าและสาวผู้ไทยว่าแต่นี่ต่อไปนะย่าและมีเล้งและเป็ดนะ แต่เก่ากับสาวผู้ไทยเคยเลี้ยงอยู่ตอนออกมาอยู่นี่ทำอีทำออนะทุกคนชาวไทยยังไม่ได้เปิ้ลเฮินทั้งนั่งยังไม่ได้เลี้ยงเป็ด12โตเป็ดชาวไทยนะ12โต เซเบิดทุกคนเลยเขาเอาไปเบิด12โตเลย เขาเอาเป็ดไปนะ12โตชาวไทยเลี้ยงกับเบิดเขาไปเบิด12เลยมีจงคือชาวไทยจักโตเลยมาแล้วแหละหากะกลับมาเลี้ยงอีก 3-4 เดือนนี่แหละกลับมาเลี้ยงเป็ดอีนะ แล้วก็ เขาเอาไปอีกทุกคนเลย แต่ว่าตัวน้อยนะ2โตนะเขามีเอาไปยันมันยังน้อยตามเบิ่งเขาเอาไปกินให้นะตามเบิ่งเขาขี้ข้านโลกหนมันน้อยโพดแล้วก็ตัวใหญ่3โตนะหมดผู้หมดแม่นะเขาเอาไปนะ ยังแต่ตัวน้อย2โตก็ย่าแหละอย่าโคกินทุกคนเลยคันว่าสมมุติว่าเรามีโคกินอีกอะยันเขาเอาไปเขาเอาไปคือเก่าทุกคนคันสมมุติชาวไทยขึ้นภูลงมานี่ ยันเขาเอาไปเบิดอันนี้ก็ใครแต่เขายังจงเฮอ2โตใครแต่เขามีเอาไปเบิดทุกคนเลยคันเขาเอาไปเบิดแล้วก็แล้วไม่ได้เลิกไปเลยแหละเลี้ยงมา 3-4 เดือนชาวไทยต้มกกโกยเฮ้อคู่มือคู่มือแล้วก็ซื้อหัวอาหารเฮ้อแบบเก๋อทุ่มเทแล้วก็แยงอยู่คู่มือนะแยงแยงมันคู่มือนะ ก็ลอกอะ
เมื่อย
เมื่อย ไอ้เปิ้ลอยู่รถไปรถมาก็เมื่อย เมื่อย
หนึ่งโป
โมกถือหมวกพร้อม ถือหมวกอย่าไปหาหน่อไม้หนำแต่กี้นี่ได้แต่ชาวไทยไม่ให้ไปหนำเพราะว่ายามมันหยุงลายให้นะ
แมงต้น
แล้วก็เพิ่นก็อย่าไปหนำ
อืม
กินข้าวโทรศัพท์ก็อย่าดิ้นข้าวก็อย่ากิน
อืม
มาทุกคนกินข้าวทำกัน ไม่ได้กินข้าวต้มหน่อไม้ ปลาแห้งแล้วก็ทอดไข่ให้เด็กน้อยแจกขี้สูบ
ไหนไปกิน
เอาเลย
อาหารแลงเฮาแล้วมื้อนี้
เอา
ร้านเนาะนะ หิวข้าวเลย
แซ่บบ่อ้าย
เอากินดีกินดี
หาหน่อไม้มื้อเว้นตื้อแต่
เมื่อยเอา
เมื่อย
บ่ได้กินข้าวแย่ยังไข่ เอา
อาหารแลงครับมื้อนี้
เอา
แซ่บๆหน่อไม้ ตระกูลหน่อไม้ก็คือหน่อไม้ฮาวแซ่บกว่าหมู่หน่อไม้ไร่นะแซ่บกว่าหมู่ หน่อไม้ไร่ก็เอาอยู่แบบ มันฮักกระโพกได้ดินนะทุกคน โดมมันฮักกระเป็นปลายนะ
วันบ่ วัน
หวานคัก
เหรอ